เอามาดูพี่เล็กครับ
ผมช่วยยกนิ้วหน่อย เองไหมเดี๋ยววะเองไหม
ฮะ แองเอง
ดูว่าดู
<laughs> ไป
ใส่
จาก
โอ้ใส่ดิน เกินไปอีก
ยังไม่พอเลย
นิดเดียวเอง
<laughs>
ใส่ดินอะไร
อ้าวเดี๋ยว พี่เล็กยังไงเนี่ย
นิดเดียวเองว่าดิ เอ๊ะ
ใส่อีก <laughs> พี่เล็กสจวต ไป นี่ครับ อาจารย์โอขอเวลามาพักผ่อนครับพัก ช่วงขั้นเวลา เนื่องจากไม่ได้พักเลยครับไม่ได้สูบบุหรี่ไม่ได้เยี่ยวเลยเจอโดนลุมครับ พี่เล็กก็เลยมาขับแทนครับ นี่ พี่เล็กสจวต เอาดีๆเด้อเจ้า <laughs> นี่ครับอาจารย์โอก็ยืนดูเซิงก่อนนะพี่น้องนะ <laughs> เมื่อกี้บอกพี่เล็กว่ายกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย นี่ครับ อาจารย์โอก็เพิ่งจะได้พักแบบนี้นะครับถ้าพี่เล็กอยู่นะก็ผัดเปลี่ยนกันครับเหนื่อย ก็ลงมาสูบบุหรี่สูบ เยี่ยวกินนงกินน้ำครับ
เที่ยงแล้วบอกเที่ยงยัง
เที่ยงแล้ว เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้พักกินข้าวแล้วครับผม นี่ก็ฝีมืออาจารย์โอก็โอเคครับสุดยอดมาก สวย แล้ว เขาน่าจะพักกินข้าวแล้วครับนี่ไม่เห็นรถมาเลย นี่ครับเปลี่ยนยกเปลี่ยนยกมือสองขึ้นครับ ไป <laughs> เฮ้ย <laughs> พี่เล็ก จวดต่อครับอาจารย์โอนเนื่องจากลงมาสูบบุหรี่เสร็จแล้ว โอ้ไปได้เร็วมากเลยเนาะ แป๊บเดียวเองเนาะไปถึงนู่นเหรอ
ไม่ได้เปิดหน้าใหญ่แล้ว
นี่ครับ ต่ำเกิน
ต่ำไปนิดนึง
ฮะ
ได้ขับหลายวันลืมหมดแล้ว
โตกเด็กโตกเด็กครับ อาจารย์โอเขาน่าจะพักกินข้าวแล้วมั้งนี่ ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ